ค่ำแล้วพี่น้องไปยามเบ็ดกบกันเฮาหลังจากที่ไปใส่ไว้ เบ็ดหลังแรกมีแตะมดพี่น้องบ่ได้ซ้ำกบ ภาพสิบ่ชัดในเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าไต่กลางคืนนั่นนะ นี่ บ่ได้เฮากะมาสั่นเอามดออกถ้ามันร้อนก็ค่อยเอาขี้กระเดือนเสียบไม้เสียบแล้วเฮาก็วางไว้เอาน้ำลูบมดออกในเด้อค่ะพี่น้อง ต่อไปไปเบิ่งหลังที่สองเลยค่ะ หลังที่สองย่างพี่น้องย่างใส่ไว้ บ่ได้อีกละค่ะพี่น้องมีแต่หมดกบบ่ได้กินดอกคือมื้อนี้ หลังนี้ก็บ่มานไปยามเบ็ดปลาสันเฮา ใส่วังคำนี่ใส่ทั้งเบ็ดกบเบ็ดปลาเลยค่ะยามกบแล้วบ่ได้เลยตัดภาพมายามเบ็ดปลา อันนี้เห็นบ่น้ำ นี่ขั้นเบ็ด นี่ มีคักๆพี่น้องสายตึงๆแนวนี้แม่นโลด ปลาคักๆปลาคักๆสิได้ปลาหยังพี่น้องลุ้นกันเบิ่งบ่ชัดนี่เด้อค่ะไปผู้เดียวว้าวปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก ปลาดุกบ่แม่นปลาดุกเลี้ยงแท้ละปลาดุกนาพี่น้องค่ะอุ้ยโอ้ยเหลืองอุ้ยหุย สังเกตจากหัวมันนะคะ ถ้าปลาดุกนาหัวมันสิโปโปถ้าปลาดุกเลี้ยงปลาดุกรัสเซียนหัวมันสิยาวๆดอกจ่อยๆอันนี้ปลาดุกนาของแท้ล่ะค่ะนี่เห็นบ่ ใส่เบ็ด กบ ได้เบ็ดได้ปลา บ่แม่นหรอกค่ะใส่ปลานำใส่เบ็ดปลานำเบ็ดคันนะคะนี่ตัวนึงตัวบ่ใหญ่ค่ะแต่บ่กล้าปลดได้ค่ะพี่น้องย่านมันซีดเอามือให้พ่อปลด แต่ว่ามายามมายามผู้เดียวอยู่ใดค่อยจะเอามือให้พ่อปลดนะ ย่านนี่แล้วหลังเบิ่งเบ็ดปลาหลังนี่ค่ะพี่น้อง ยามกบบ่มานเฮาก็ยามเบ็ดปลาต่อไป บ่มีขี้กระเดือนย่างคือเก่าย่างต่อค่ะพี่น้องย่างต่อ เป็นหยังคือกล้าไปผู้เดียววะติ พี่น้องหน้าอยู่ติดเฮือน ย่างออกหลังบ้านไปกับแม่น้องน้ำล่ะค่ะก็เลยกล้าไปผู้เดียวถึงมันบ่ทันเดิกน้ำทุ่มหนึ่งก็เลยกล้าไป ย่างไปต่อพี่น้องค่ะย่างไปต่อ นี่หลังหนึ่ง เห็นบ่พี่น้องจะบ่ชัดปานใดดอกภาพกลางคืน เห็นนะนี่ มีบ่ถ้ามีสายมันก็สิตึงๆมันก็สิดึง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 สายมัน อันนี้บ่มี ขีดกระเดือนยังคือเก่า ไปหลังต่อไปค่ะพี่น้องเบ็ดกบสิบหลังเบ็ดปลาสิบหลัง ได้ตัวหนึ่งล่ะค่ะคุ้มนะคะเอาปลาดุกตัวเดียวกับพ่อเบ็ดยี่สิบหลัง อันนี้ก็ บ่ได้ค่ะพี่น้องบ่ได้ บ่ติดเหงื่อร้อนพร้อมใส่เสียบเหงื่อไม้ก่อนเหงื่อไม้ถึงขี้กระเดือนมันนะคะอันนี้ร้อนแสดงว่ากินละรุดหรือไม่ก็ขาบแล้วก็ซิด ซิดแล้วก็แล่นมาจากเสียบเหงื่อใหม่ ไม่พี่น้องเอาไม้ซ้ายเข่าวังหันแน่ อันนี้ หลอนเสียบขี้กระเดือนไม้ค่ะเสียบแล้ววางไว้ห้าวไปต่อโคมลงน้ำนี่เด้อค่ะพี่น้อง ไปต่อไปต่อได้จักหลังละบูบ่ได้นับโหแต่ได้ใส่ยี่สิบหลัง ไปต่อเมิดแน่เมิดแน่ถ่ายกลางคืนแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่อยเป็นตะยานค่อยได้ลุ้น เทิงถือโทรศัพท์เทิงแย่งหมอแวดหมอแวดนี่เอาใส่หัวเอา ย่านผีหลอกบ่ว่าติบ่ทันบ่ทันเด็กบ่ย่านหรอกค่ะพี่น้องแต่ว่าหลังสองทุ่มไปจ้างก็บ่ไปผู้เดียวหรอก ความย่านอันนี้ร้อนเสียบไม้ค่ะเสียบไม้แล้วเสียบขี้กระเดือนเฮาก็ลงไม้ อันนี้ลงได้ปึ๊บ เป็นหยังคือบ่ถ่ายตอนเสียบขี้กระเดือนให้ว่าติ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ก็เสียบบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องตัดภาพออกก่อนแล้วค่อยเสียบเสียบค่อยเอาลงใหม่ค่อยได้ ต่อไปไปหลังต่อไป เป็นตาบอ เป็นตาพี่น้องนี่เด้หนึ่งตัวเห็นเงาแวบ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 อยู่น้ำใสแห้งเห็นบ่เห็นเงาปลาดุกบ่ค่ะพี่น้องน่ะเห็นบ่ถ้ามันได้เห็นบ่ ปลาดุกนาตัวที่สอง ถ้ามันได้ซีดมือนี่อู้ได้จนได้เอามือค้างไฟพุ่นได้ค่ะนี่ปลาดุกนาซีดนี่ปวดเป็นตะนายแท้ใด
หลายอีกแล้วสองตัวพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่
ปวดแห้ง
ปลดบ่เป็นเฮายานมันหลุดมาปลดหาน
จะปวดรวดลาว เบิดแล้วครับพี่น้องเมื่อตัวบานเฮา หรือสิไปยามอีกอยู่บ่ ไปอีกก็ได้ไปสันพี่น้องไปต่อ
มันอันนี้พี่น้อง อีกขี้กระเดือนอย่างเดียว
ถ้าบ่ได้ก็เมื่อได้บาทนี้ เลิกแล้วเอาเมื่อให้พอปลด
อันนี้ขี้กระเดือนก็
อ้าวไปใส่เบ็ดมา ได้ปลาดุกหน้าว่ากาปลดลบมาให้พ่อปลด เห็นไหมพี่น้อง สิดได้ อลังการตัวบักใหญ่ เอาใส่ตัวนั้นน้ำมันนี่เอาเอาเบ็ดจะไปใส่ใหม่
ใส่วันไหนนี่
นี่แหละน้องไต่ถาดนี่
น้องทั้งน้อง
ไต่ถาดดีแม่นี่
น้องไต่เพิ่นบ่ หรือน้องเทิง
น้องน้องถาดเลย
น้องมาเทิงเทิงสูงสูงสิ
ติดถาดนี่ไหม
เออ มันก็มีน้องไต่น้องเทิงตัวละ
จ้ะ อันเนี้ยตัวที่สอง เห็นนะ บ่กล้าโปดแล้วค่ะไม่ผู้เพิ่นเสี่ยวซ่านโปดย่านได้นอนปวด ได้บ่น้อสิดมือได้ อู้ยตัวไง แม่ เดี๋ยวน้าจะไปใส่อีกเดี๋ยวจะไปใส่ไว้